โอ้รถขายโอ่งเลย
จะได้นั่งได้เลย ไม่ต้องหาเสือมาปูแล้ว
คุณตางงเลย
โอ้ย เบาะนี้ คุณนะพะ เอาตัวเดินถูตา คันนี้นั่งได้แค่สี่คนเองเมื่อกี้นั่งได้ห้าคนอันนี้ได้ไปสี่คนเอง น้อยมาก นี่นะครับเป็นรถใหม่ที่ตำบลทำมาบอกเลย รอนานมากเลยจนกว่าจะมาดูรถสวยมาก แต่ข้อเสียก็คือจริงๆแล้วแบบเมื่อก่อน ที่นั่งมันจะนั่งได้ประมาณห้าคนเนี่ย มันมันจะยาวมาอีกแต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนมาสวยกว่าเดิมแต่มันนั่งได้สี่คนถือว่ายอดมากนี่ นี่ สวยมากเลยนะครับ นี่ บอกเลยคันนี้น่าจะ น่าจะขึ้นได้เยอะอยู่แบบคนนึงก็ยืนตรงนี้คนนึงตรงนี้แล้วก็ก็ยืนเดินเดินรถเลยถือว่านั่งได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
อะไรมา
ได้รถสวยมาก
รถบรรทุกอะไรบรรทุกหุ่นเหรอ
อืมน่าจะเป็นสูงมากกว่าไม่ใช่
ฮะ โอ้รถนี่บรรทุกหุ่นเนาะ
ไหนบอกว่าในป่า